สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อนะคะ คือ 1. การเปรียบเทียบโดยการโยงเส้นจับคู่ 2. การเปรียบเทียบโดยการใช้แถบจำนวน และ 3. การเปรียบเทียบโดยการใช้เส้นแสดงจำนวนค่ะ เราไปดูที่หัวข้อแรกกันค่ะ การเปรียบเทียบโดยการโยงเส้นจับคู่นะคะ คุณครูชุดสีชมพูนี้นะคะ ถามว่าแครอทกับนกฟลามิงโก้เนี่ยเท่ากันหรือไม่ เราจะตอบคำถามนี้ได้นะคะ เรามานับกันก่อนดีกว่าว่าแครอทมีกี่หัว 1 2 3 4 แครอทมี 4 หัว มีนกฟลามิงโก้กี่ตัวคะ 1 2 3 4 มีนกฟลามิงโก้ 4 ตัวค่ะ แครอทกับนกฟลามิงโก้เนี่ยสามารถจับคู่กันได้พอดีหรือไม่ เรามาโยงเส้นจับคู่กันดีกว่าว่าแครอทกับนกฟลามิงโก้เนี่ยจะจับคู่กันได้พอดีหรือไม่ คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 จะเห็นว่าแครอทกับนกฟลามิงโก้เนี่ยจับคู่ได้พอดี แสดงว่าแครอทกับนกฟลามิงโก้มีจำนวนเป็นไงคะ จับคู่ได้พอดี แสดงว่าก็ต้องเท่ากันถูกไหมคะ เพราะว่าจับคู่กันได้พอดี แสดงว่าแครอทกับนกฟลามิงโก้มีจำนวนเท่ากัน นั่นคือจำนวนแครอทเป็นไงคะ เท่ากับจำนวนของนกฟลามิงโก้นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เด็กคนนี้เนี่ยก็สามารถตอบคุณครูชุดสีชมพูได้แล้วว่าจำนวนแครอทกับจำนวนนกฟลามิงโก้เนี่ยเท่ากันนั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราไปลองดูข้อนี้กันต่อค่ะ มีปูกี่ตัวคะ 1 2 3 มีปู 3 ตัว มีกบกี่ตัวคะ 1 2 3 มีกบ 3 ตัวเหมือนกัน จับคู่ได้พอดีหรือเปล่านะ มาลองโยงเส้นจับคู่กันดีกว่า คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 จับคู่ครบแล้ว แสดงว่าปูกับกบจับคู่ได้พอดีนั่นเอง แสดงว่าปูกับกบมีจำนวนเป็นไงคะ จับคู่ได้พอดี มีจำนวนเท่ากันค่ะ นั่นคือจำนวนปู เท่ากับ จำนวนของกบ น้องเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตอบคุณครูได้แล้วว่าปูกับกบมีจำนวนเท่ากันนั่นเอง มาลองดูข้อนี้กันบ้างดีกว่า ข้อนี้มีกวางกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 มีกวาง 5 ตัว แล้วมีข้าวโพดกี่ฝักเอ่ย มานับข้าวโพดกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 และ 7 มีข้าวโพด 7 ฝัก ข้าวโพดกวางกับข้าวโพดจับคู่กันได้พอดีไหมนะ มาลองโยงเส้นจับคู่ดีกว่า คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 คู่ที่ 5 อ้าว กวางจับคู่หมดแล้วแต่ยังเหลือข้าวโพดอยู่ 2 ฝัก แสดงว่า จับคู่ได้ไม่พอดี แสดงว่ากวางกับข้าวโพดมีจำนวนเป็นไงคะ ข้าวโพดเหลือ2ฝักแต่กวางจับคู่ครบหมดแล้ว แสดงว่า กวางกับข้าวโพดมีจำนวน ไม่เท่ากันนั่นเอง หรือจะตอบว่าจำนวนกวางเป็นไงคะ ไม่เท่ากับ จำนวนของข้าวโพด ซึ่งดังนั้นนะคะ กวางมี 5 ตัว 5 ไม่เท่ากับ จำนวนข้าวโพดคือ 7 ฝัก ดังนั้นนะคะ 5 ไม่เท่ากับ 7 และต่อไปนะคะจำนวนกวางมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนข้าวโพดคะ จำนวนข้าวโพดเหลือ2ฝักแต่กวาง จับคู่ครบหมดแล้ว ดังนั้นนะคะจำนวนกวางเป็นไงคะ น้อยกว่า จำนวนข้าวโพดซึ่งกวางเนี่ยมี5ตัว น้อยกว่า จำนวนข้าวโพดที่มี7ฝักดังนั้นนะคะ5น้อยกว่า7นั่นเอง จำนวนข้าวโพดมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนกวางคะ ข้าวโพดเหลือ2ฝัก ดังนั้นจำนวนข้าวโพดจะมากกว่า จำนวนกวาง จำนวนข้าวโพดมี5จำนวนข้าวโพดนะคะมี7ฝัก มากกว่า จำนวนกวางที่มี5ตัวดังนั้นนะคะจะสรุปว่า7มากกว่า5นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างเอ่ยเข้าใจกันไหมคะ?